คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าอยู่ไปก็ไม่มีค่า อยู่ไปก็เป็นภาระของคนอื่น ก็เคยแอบคิดแบบนั้นเหมือนกันนะว่าตัวเราเองทำตัวเป็นภาระพ่อแม่หรือเปล่าเนี่ย แต่จริงๆแล้วความรู้สึกเป็นภาระมันมันมีมุมดีของมันเหมือนกันนะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าอยู่ไปก็ไม่มีค่า อยู่ไปก็เป็นภาระของคนอื่น แล้วตัวคุณผู้ฟังเองล่ะคะเคยมีความคิดหรือความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวอีฟเองเนี่ย ก็เคยแอบคิดแบบนั้นเหมือนกันนะว่าตัวเราเองทำตัวเป็นภาระพ่อแม่หรือเปล่าเนี่ยทำให้พ่อแม่ต้องเหนื่อยกับตัวเราเองหรือเปล่าเนี่ยเพราะจริงๆตอนช่วงที่เรียนหนังสือก็ไม่ใช่เด็กที่ตั้งใจเรียนมากอะเป็นเด็กที่รู้สึกว่าแบบก็ใช้ชีวิตก็แบบเอ่อใช้ชีวิตกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันพ่อแม่เขาก็ต้องทำงานหนักเพื่อแบบว่าส่งเสียเราให้เรียนหนังสืออะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแค่ช่วงนึงของวัยที่ที่อีฟมีความรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยมีความรู้สึกว่าตัวเราเองอะเป็นภาระแต่จริงๆแล้วความรู้สึกเป็นภาระมันมันมีมุมดีของมันเหมือนกันนะ คือ คือพอเราเกิดความรู้สึกว่าเราเป็นภาระคนอื่นจังเลยเราแบบ อาจจะต้องมาตระหนักกับตัวเองอะว่าแบบเออใช่หรือฉันจะต้องเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองบ้างเรียนรู้ที่จะยืนด้วยด้วยตัวเองได้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในในมุมดีที่มองเห็นอะเนาะหรือบางทีการที่แบบเกิดเป็นความรู้สึกว่าเราเป็นภาระของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะช่วยให้เราแบบ เหมือนเหมือนเริ่มตระหนักถึงความเหนื่อยล้าของคนอื่นหรือคนที่เราอะเป็นภาระของเขาก็ได้แล้วมันอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้เราแบบพยายามปรับตัวเองหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของตัวเราเองให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะไม่ได้เป็นภาระของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความรู้สึกว่าแบบเออเราเป็นภาระ เป็นภาระจนทำให้เราแบบรู้สึกไม่มีค่ากับตัวเองรู้สึกตัวเองแย่จังเลยแล้วมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยบ่อยมากบ่อยจนนานเกินไปจนมันเกิดความยุ่งยากกับจิตใจอันนี้เราอาจจะต้องทบทวนกับตัวเราเองแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้แบบเราเกิดความรู้สึกว่าเราไม่มีค่าจากความเป็นภาระของคนอื่นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันนึงเราเริ่มแบบเกิดเป็นความรู้สึกว่าเออเราเป็นภาระคนอื่นเนี่ย แล้วมันเป็นยังไงเนาะว่าแบบเออฉันเป็นภาระคนอื่นนะจริงๆถ้าเกิดความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมันอาจจะแบบเหมือนเหมือนเรามองตัวเองอะว่าเราเป็นความยุ่งยากเราเป็นเราเป็นอะไรที่คนอื่นต้องแบกอะมันคืออะไรที่แบบ เรา เราแบบ ต้องพยุงเราไปอยู่ตลอดเวลามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเออเราเป็นอะไรที่แบบ เป็นที่ไม่น่าพึงพอใจ เราเป็นอะไรสักอย่างนึงที่ใครคนนึงจะต้องแบกแบกเราพยุงเราอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นมันก็ อ่าอาจจะแบบมากระทบกับตัวเราเองเนาะว่าเราเออใช่ฉันเป็นภาระอย่างเงี้ยเหมือนปัญหาตัวเราเองอะเราก็อยากจะดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นภาระของคนอื่นเลยมันก็เลยทำให้เราเกิดเป็นความรู้สึกแบบนี้ว่าเออฉันเป็นภาระคนอื่นฉันทำให้คนอื่นเดือดร้อนฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ที่คนอื่นจะต้องแบบแบกรับฉันจะต้องพยุงฉันอะไรอย่างเงี้ยอืมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเอ่อได้กับหลากหลายช่วงวัยมากๆเลยจนบางทีแบบ มันไปกระทบกับตัวเราเหมือนกันนะจนทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราดีไม่พออะ เราไม่มีค่าเลยเราแบบ ไม่แข็งแรงเลยที่จะใช้ชีวิตของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมันเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ควรมีในจำนวนที่มันมากหรือมันอยู่ยาวนานกับเราเกินไปอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วบางทีเราต้องมาทบทวนกับตัวเองแล้วนะว่าแบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วที่มาของความคิดความรู้สึกแบบนั้นมันมันมีที่มาที่ไปเลยอย่างแรกเลยที่เคยเคยแบบพูดถึงอยู่บ่อยๆคือในเรื่องของแบบครอบครัว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครอบครัวแบบใส่ความคาดหวังกับเราอะมากจนแบบเรารู้สึกว่ามันเกินศักยภาพที่เราจะทำจังเลยเช่นอะไรบ้างแบบ อายุเท่านี้แล้วทำไมดูแลตัวเองยังไม่ได้อีกหรือ โตขนาดนี้แล้วหาเงินเองได้แล้วยังต้องขอเงินพ่อกับแม่อีกหรืออะไรได้อีกอะแบบ ทำไมเรียนได้แค่นี้อะแบบทำไมไม่เรียนให้มันเก่งกว่านี้รู้ไหมว่าเสียเงินเลี้ยงไปเท่าไหร่เสียค่าเรียนพิเศษไปเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งคำพูดแบบเรียบง่ายเลยว่าแบบเอ่ออย่าร้องไห้ได้ไหมรู้ไหมว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาดีแค่ไหนเพราะอะไรถึงต้องร้องไห้ให้กับใครคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่คนในครอบครัวสิ่งเหล่านี้มันแสดงออกได้ถึงความคาดหวังที่ครอบครัวมีต่อเราอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออหรือว่าแบบตัวฉันเองมันดูเป็นภาระกับพ่อแม่หรือเปล่าเป็นภาระกับคนในครอบครัวหรือเปล่าสะท้อนออกมาเป็นคำพูดเหล่านี้ที่เราได้ยินจากคนในครอบครัว ซึ่งความคาดหวังมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะสำหรับตัวอีฟเองอีฟมองว่าถ้าความคาดหวังที่มันมาในระดับที่มันพอดีอ่ะ มันพอดีแล้วมันผลักดันให้เราแบบอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมันมันมาแล้วมันทำให้เราแบบมีแรงที่จะแบบขับเคลื่อนตัวเองไปในทิศทางของการอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นนะมันก็คงเป็นเรื่องที่ดีแต่คมคมนึงที่มันแบบ มันต้องระวังมากๆเพราะบางครั้งไอ้คำพูดความรู้สึกแบบนั้นบางทีมันเป็นดาบอีกฝั่งนึงที่มันคอยทิ่มแทงความรู้สึกของคนฟังอ่ะบางทีมันเป็นเป็นลักษณะของการที่แบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนการที่แบบพอผลักดันด้วยความคาดหวังมากๆ ตัวเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องทำมันให้ดีอ่ะ เราจะต้องเป๊ะกับตรงนั้น เราจะต้องแบบเหมือนทำทุกอย่างให้ได้อย่างที่คนเขาบอกว่าเราทำได้อะ เช่นแบบ เออ เรารู้นะว่าเราอ่ะเรียนคณิตศาสตร์เก่ง แต่พ่อแม่คาดหวังว่าคณิตศาสตร์ที่เก่งของเราคือต้องเป็นเกรดสี่อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเราอ่ะต้องกดดันตัวเองแค่ไหน เพื่อให้ได้เกรดสี่ตรงนั้นมา ทั้งๆที่เรารับรู้ความสามารถตัวเองนะว่าเราอ่ะเก่งคณิตศาสตร์ แต่มากกว่าความกดดันตรงนั้นน่ะ มันถูกผลักดันด้วยความคาดหวังจากพ่อแม่ว่าเก่งคณิตศาสตร์ก็ต้องตามมาด้วยเกรดสี่ สิ่งเหล่านี้แหละบางทีมันไปไกลไปเป็นแบบความกดดันที่อยู่ลึกๆของตัวเราเองจากความคาดหวังของคนในครอบครัว แล้วบางครั้งมันนำไปสู่ความรู้สึกว่าแบบเออมันจะต้องทำให้ดี มันจะต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอันนึงเลยที่ที่แบบอยากจะพูดถึงเลยก็คือในเรื่องของการที่แบบเรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้ว่าแบบสิบขวบแล้วทำไมถึงยังตักข้าวกินเองไม่ได้โหอายุสามสิบแล้วนะทำไมยังไม่แต่งงานอีกเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้วนะทำไมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอีกเอออะไรแบบนี้เข้ามาแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแล้วไอ้ที่ฉันทำอยู่นี่มันมันเป็นภาระของเขาหรือเปล่ามันทำให้เราจะยังจะต้องอยู่บ้านของเขาหรือเปล่าเรายังไม่แต่งงานแล้วเราจะต้องอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่รู้สึกว่าแบบเราเป็นภาระหรือเปล่าโหคำพูดเหล่าเนี้ยหรืออะไรเหล่าเนี้ยที่มันเข้ามาในชีวิตที่มันแบบเหมือนเป็นอะไรที่มันเกินศักยภาพในวัยของเราอะคือบางทีอายุสามสิบไม่ได้ตัดสินว่าแบบเราจะต้องมีมีคู่ชีวิตหรือจะต้องมีบ้านมีรถครบทุกอย่างอะแต่บางทีอายุสามสิบมันอาจจะเป็นช่วงวัยที่เรากำลังแบบต้องเรียนรู้ตัวเองกำลังเก็บประสบการณ์กับตัวเราเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่คำพูดเหล่านั้นพอมันเข้ามาแล้วมันอาจจะมากระทบกับตัวคนฟังเนาะแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกในลักษณะของการที่แบบเอ๊ะฉันสามสิบแล้วแต่ฉันยังไม่แต่งงานอยู่กับพ่อแม่นี่ฉันเป็นภาระใช่ไหมมันอาจจะแบบกลับสะท้อนกลับมาที่ตัวคนฟังเองก็ได้ว่ามันเป็นแบบนั้นยอดฮิตที่สุดเลยคือในเรื่องของการที่แบบเหมือนเรามักจะได้ยินคำว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไขคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมเวลาเราได้ยินคำว่าแบบรักโดยไม่มีเงื่อนไขอ่ะแต่เราอย่าลืมว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไขในที่เนี้ยหลายๆครั้งอ่ะเรามักจะถูกจับความรักเป็นตัวประกันเหมือนกันนะเช่นแบบเหมือนแบบทำตัวให้มันดีหน่อยพ่อแม่รักหนูนะอืมแปลว่าอะไรอ่ะก็ก็รักไงแต่ว่าต้องทำตัวดีๆด้วยนะถึงจะรักนะหรือบางทีถ้าเกิดเนี่ยทำหนึ่งสองสามสี่ให้ได้นะแล้วพ่อแม่จะพาไปเที่ยว เออ เราก็จะเริ่มตระหนักแล้วนะว่า ใช่ ฉันจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ได้ก่อนฉันถึงจะได้อะไรมา มันกลายเป็นเงื่อนไขของชีวิตที่เราจะต้องแบบพยายามทำ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำไม่ได้ตามเงื่อนไขตรงนั้นที่พ่อแม่เคยวางไว้ให้ เราก็จะเริ่มแบบ เหมือนแบบกังวลแล้วว่าแบบเออ เราทำไม่ได้แล้วคนอื่นจะมองเรายังไงนะ เขาจะมองว่าเราแบบทำไม่ได้หรือเปล่า เขาจะมองว่าเราเป็นภาระเขาหรือเปล่า เขาคาดหวังในตัวเราหรือเปล่า โห มันสะท้อนออกมาได้หลากหลายอารมณ์และความคิดได้เลยจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประสบการณ์ตรงนั้น ทีนี้ละเวลาที่มันเกิดประสบการณ์แบบนั้นขึ้นแล้วเราเริ่มแบบเออเห็นภาพชัดว่าเราเคยได้รับประสบการณ์อะไรแบบนั้นกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นคำพูดของพ่อแม่ที่มาในรูปแบบของความคาดหวังในตัวเราเองหรือแม้กระทั่งการที่แบบถูกวางเงื่อนไขจากบางสิ่งบางอย่างที่เอาความรักมาเป็นตัวประกันหรือก็แม้กระทั่งในช่วงวัยนึงที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ต้องการแบบนั้นแต่ครอบครัวคาดหวังให้เราเป็นแบบนั้นซึ่งมันเกินกว่าวัยและศักยภาพที่เรามีจนนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าแบบอ๋อเขาอาจจะเห็นเราเป็นภาระเขาคงกำลังแบกรับเราอยู่โอ้เราดูไม่มีค่าจังเลยที่จะต้องมาให้คนอื่นดูแลขนาดนี้งั้นเราจะจัดการกับตัวเองยังไงดีล่ะถ้าเราเกิดความรู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีค่าหรอกเราเป็นภาระของคนอื่นจังเลยคือจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นนะอย่างแรกเลยอยากให้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะคะคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วแบบ เหมือนสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรารับรู้ตรงนั้นน่ะลองถามกับตัวเองหน่อยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเราอายุสามสิบแล้วยังอยู่บ้านกับพ่อแม่อยู่แล้วเรามองว่าเราเป็นภาระพ่อแม่ไม่มีศักยภาพในการจะเลี้ยงดูพ่อแม่ตรงนั้นเลยลองถามกับตัวเองนิดนึงว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ การที่เราอายุสามสิบแล้วแล้วยังอยู่บ้านกับพ่อแม่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราแบบให้พ่อแม่ยังดูแลเราอยู่แต่มันอาจจะมองในอีกมุมนึงก็ได้ว่าเราต้องการอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่าหรือเรารู้สึกว่าเราต้องการดูแลพ่อแม่หรือเปล่าอันนี้เป็นคำตอบที่ที่อีฟมองในมุมของตัวอีฟเองอะค่ะแต่ว่าอีฟอยากให้คุณผู้ฟังตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองคิดนิดนึงว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเป็นภาระเราไม่มีค่าเลยอะลองถามตัวเองนิดนึงว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหลังจากที่เราตั้งคำถามกับตัวเองแล้วไม่ว่าจะได้คำตอบในรูปแบบไหนก็ตามลองค้นหากับตัวเองหน่อยว่า เอ๊ะสาเหตุอะไรนะที่มันทำให้เราเกิดความคิดแบบนั้นอยู่วกไปวนมาว่าเราแบบไม่มีค่าเลยเราเป็นภาระครอบครัวจังเลยเราเป็นภาระของความรู้สึกคนอื่นจังเลยอย่างเงี้ยลองฝึกสังเกตความคิดของตัวเองก็ได้ค่ะว่าอะไรที่มันทำให้เรานำไปสู่ความคิดและความรู้สึกแบบนั้นกับตัวเราเองทีนี้เวลาที่เรามีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นน่ะจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราเป็นแบบนั้นหรือไม่เป็นแบบนั้นแต่อยากให้หาสาเหตุให้เจอเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสาเหตุของความรู้สึกว่าเราเป็นภาระหรือเราไม่มีค่าตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เราจัดการกับสาเหตุของปัญหาได้เหมาะสมกว่าการที่กลับไปคิดกับตัวเองว่าเราไม่มีค่าแล้วเราเป็นภาระของคนอื่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราทบทวนกับตัวเองแล้วอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เออ จริงๆสาเหตุของความรู้สึกเป็นภาระตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเพราะตัวเราเองไม่ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเลย แล้วก็อาจจะจัดการกับปัญหาตรงนั้นเพื่อทำให้เราลดความรู้สึกว่าเราเป็นภาระตรงนั้นไปได้ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเออเราหาสาเหตุแล้วนะ แล้วเราจัดการกับตรงนั้นไม่ได้ เราเองเราก็ต้องเรียนรู้นะว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ บางทีมันเกิดความรู้สึกแบบนั้นขึ้น เรารู้สาเหตุแล้ว แต่เราไม่สามารถจัดการกับอะไรตรงนั้นได้เลย บางทีเราก็แค่ยอมรับมัน ปล่อยมันลงไป แล้วเราก็ก้าวต่อกับตัวเองในโลกของปัจจุบันตรงนั้น เพราะจริงๆหลายๆคนที่เกิดขึ้นนะ เราไม่ได้มีโอกาสกลับไปแก้ไข ไม่ได้มีโอกาสกลับไปจัดการอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หรืออะไรที่มันเคยเป็นสาเหตุทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราไม่มีค่าหรือเป็นภาระกับคนอื่นแบบเนี้ย ถ้าเราจัดการกับมันไม่ได้ก็เรียนรู้ที่จะยอมรับแล้วก็ปล่อยวางมันลง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มันได้มากขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบ อยากให้แบบเก่งขึ้นกว่านี้อีก อยากให้ตัวเองแบบโอ้โหแบบ ไม่อยากให้ความคิดแบบนั้นเข้ามาถาโถมกับตัวเองเลย จริงๆนี่อยากจะบอกว่าวิธีนึงที่แบบได้ผลมากๆ แม้กระทั่งกับตัวเองก็เคยฝึกกับตัวเองมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือวิธีการของการแบบสร้างพลังบวกในตัวเอง สร้างพลังบวกในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าแบบการทำอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆ แต่มันอาจจะเริ่มจากการที่แบบอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราทำไปแล้วเรารับรู้คุณค่าในตัวเองได้จังเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบออกไปทำจิตอาสาหรอ หรือการออกไปช่วยเหลือคนอื่น หรือการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้ศักยภาพตัวเอง โดยที่เรารู้สึกว่าเราทำไปแล้ว เฮ้ย เราก็มีอะไรดีเหมือนกันนะ ซึ่งอยากจะแบ่งปันอีกอันนึงเลยก็คือแบบเหมือนมีคนไข้คนนึงเขามีความรู้สึกคล้ายๆกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็ใช้วิธีการของการแบบเดินออกไปชายหาด แล้วเขาก็ไปเจอคนมากมายเลย สิ่งหนึ่งที่เขาตระหนักกับตัวเองได้คือ เขาเห็นคุณยายคนนึงแบบเหมือนขายของอยู่ริมหาดนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะดีกว่าคนเหล่านี้เยอะมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณยายเขายังยิ้มได้กับการแค่ขายของริมหาดแล้วได้ตังค์แค่ไม่เท่าไหร่ กับตัวเขาเองเพราะอะไรเขาถึงจะต้องแบบเอาความรู้สึกแบบนี้มาแบกรับไว้อยู่ตลอดเวลาด้วย และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแบบปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเอง แล้วก็เริ่มจัดการกับความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น เพราะทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นค่าของตัวเอง เขาเป็นภาระของคนอื่นจังเลย เขาจะออกไปทำกิจกรรมอะไรที่ที่เหมือนเป็นการช่วยเหลือคนอื่น แล้วมันจะทำให้เขาเหมือนกับรู้สึกดีขึ้น รู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้น มันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราค่อยๆก้าวผ่านความรู้สึกบางอย่างของตัวเองเข้าไปได้ พอคุณผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ มันไม่ได้จัดการได้ขนาดนั้นหรอก การบอกเล่าตรงเนี้ยมันเหมือนจะทำได้ง่ายนะ จริงๆแล้วคุณผู้ฟังเข้าใจถูกต้องมากเลยค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อีก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าที่เราจะค่อยๆฝึกฝนกับตัวเอง ค่อยๆเรียนรู้กับตัวเอง ทำความเข้าใจตัวเอง หามุมมองใหม่ๆต่อการคิดและการจัดการปัญหากับตัวเอง เพื่อทำให้ความรู้สึกว่าเราไม่มีค่าและเราเป็นภาระของคนอื่น ค่อยๆเบาบางลง จางลงจนท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้อยู่ในตัวเราเองเลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ